สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิดหน่อยก็ซื้อกุ้งมานะคะ เพื่อทำกุ้งหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าทำกุ้งหวานเราทำแบบไหน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกุ้งหวานกันเลยนะคะ ตอนนี้นิดหน่อยก็ตั้งเตาอยู่นะคะตั้งเตา และเราก็เอากุ้งที่เราซื้อไว้นะคะ ลงใส่กระทะเลยนะคะ ลงใส่กระทะไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทำการกลับกุ้งนะคะ กุ้งนะคะก็จะสุกไวมากๆเลยนะคะ ถ้าโดนความร้อน นะคะ ก็บางตัวก็เป็นสีส้มแล้วนะคะ กุ้งจะสุกไวมากนะคะ ถ้าโดนความร้อน กุ้งหวานสูตรของนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีใส่อยู่สองอย่างค่ะ คือซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ก็แล้วแต่สูตรใครนะคะ บางคนก็จะชอบหวานมากนะคะ แต่นิดหน่อยชอบหวานแบบกลางๆค่ะ นะคะ ก็สุกให้คลุกเคล้าพอประมาณนี้นะคะ แล้วก็นิดหน่อยก็จะใส่เพิ่มความเค็มนิดนึงนะคะ นะคะ ใส่ความเค็มลงไปหน่อยนึงนะคะ คือจะไม่ให้หวานโดนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ตามความชอบของเราเลยนะคะ นิดหน่อยใส่แค่นี้พอแล้วนะคะ ใส่แค่นี้พอแล้ว แล้วก็เราก็คลุกเคล้านะคะ ทั้งกุ้งทั้งซีอิ๊ว แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตากุ้งนิดหน่อยจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะพบกับnitnoiพาชิวชิวชิวนะคะnitnoiวันนี้ก็มาพร้อมกับกุ้งหวานนะคะ กุ้งหวานนะคะnitnoiก็ ลงไว้ที่ต้นคลิปนะคะว่ากุ้งหวานnitnoiใส่อะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะก็ได้กินแล้วนะคะ วันนั้นบ่นว่าอยากกินกุ้งหวานนะคะจะกินกุ้งหวานก็ไม่ได้กินเลย แล้วก็กินกุ้งเผากุ้งเผาก็กินไปแล้วนะคะคลิปที่แล้วมาค่ะวันนี้nitnoiกินกุ้ง กุ้งหวานนะคะ กุ้งหวานนี่บางคนก็ทานกับข้าวได้นะ อืม กุ้งสดมากค่ะ อืม nitnoiขออนุญาตกินทั้งเปลือกนะคะ เพราะว่าเปลือกจะไม่แข็งมากเพราะnitnoiรวนแป๊บเดียวนะคะ จะไม่ทิ้งไว้เยอะ ไม่ทิ้งไว้นาน ทิ้งไว้นานแล้วเนื้อกุ้งมันจะแข็ง นะคะ เนื้อกุ้งแบบว่าขาวมาก อืมให้ดูเนื้อ กุ้ง ทานเพลินมากเลย หัวกุ้ง อ๋อ ต้องทานระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตรงหัวมันจะมีแหลมๆ ขึ้นปาก อืม อืม หัวก็ไม่แข็งมาก ทานเพลินนะทานอร่อย อืม วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสได้ทำกุ้งหวานนะคะ ปกติก็ จะซื้อทาน วันนี้ได้ ซื้อกุ้งมาทำทาน กุ้งตัวแค่นี้แต่ว่ามันกำลังดี มันไม่ ไม่ใหญ่มากเกินไป แต่ว่า บางคนก็ชอบกินตัวใหญ่นะ เพราะเนื้อมันแบบ เด้งๆหนุ่มๆ แต่ก็ บางคนก็ เรียกอะไรนะ ชอบแบบ กุ้งที่แบบว่าเคลือบน้ำตาลเลยอะค่ะ คือน้ำตาลอยู่บนตัวกุ้ง น้ำตาลน้ำใสๆอะค่ะ จะอยู่บนตัวกุ้ง กินทั้งตัวเลยนะ ฟินสุดๆค่ะ ความอยากกินแล้วก็ เราทำกินเองก็ ล้างกุ้งล้างอะไรอย่างเงี้ยก็ โอเคหน่อยนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อ อืมหนวด ตรงนี้แหละ แหลมมาก แบบมาก แทงปากฉัน อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ไม่ใช่เฉพาะ หัวแล้วค่ะ หางนางก็แข็ง หางนางแข็งๆตรงเนี้ยเนี่ย พอกันเลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยแข็ง ต้องค่อยๆทาน อือหือ อร่อยมากๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดหน่อยด้วยนะคะใครเพิ่งมาดูใหม่นะคะก็ ลองไปดูคลิปแรกๆดูนะคะนิดหน่อยก็ยังไม่ค่อย เป็นเท่าไหร่นะคะคือทานอะไรเงี้ยแต่ก็ ตอนนี้ก็ใช่ว่าจะเป็นนะคะคือถ่ายไปว่า พูดไปนะคะกินไปแล้วก็กินไม่เก่งเหมือนเดิมนะคะก็ ลองไปดูนะคะ ก็อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าอย่างที่บอกไปนะว่า คลิปนิดหน่อยนะคะก็ ไม่ได้เป็นคนกินเก่งนะคะแต่ว่า เข้ามาแนะนำนะคะว่าวันนี้กินอาหารอะไรไปที่ไหนมีที่เที่ยวอย่างไร ร้านไหนมีอะไรกินเด็ดๆนี่ก็จะมาบอกนะคะก็ วันนี้ก็ กลับมาบ้านค่ะ ก็มากินทำมาทำกุ้งหวานกินนะคะ ปิดปากกุ้งก่อนเอาหนวดเขานั่นแหละปิดปากไปเลยนี่มัดปาก อืม ต้องระวังระวังเรื่องอยากกินเพลิน กินเพลินมันจะแทงปาก แทงปากแทงเหงือกเราเนี่ย นี่หน่อยไปลองไม่เจ็ดหัวนะกินมันเลย แวว เห็นไหมสีส้มสวยสดงดงาม ลอง ลองรวนไม่เยอะลองรวนรวนไม่นาน จะได้เนื้อกุ้งแบบนิ่ม หวานมาก เนื้อกุ้งก็หวานนิ่ม ระวังหน่อย อืม อืม หรือแบบ อืม หรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ ทำให้เด็กทานก็ได้นะคะก็ แกะเปลือก แกะเปลือกถอดหัวให้เด็กๆนิดนึง เปลือกก็ได้บ้างไม่ทิ้งปาก อร่อยค่ะ ทานเพลินทานเพลิน หัว ทานเพลินมากๆเลย แบบมันไม่หวานมากแล้วก็ ไม่หวานไม่ไม่เค็มมากอ่ะคือเขาเรียกมันกลมกล่อม แต่ว่าบางทีเราไปซื้อเขามันหวานโดดไง อันนี้เราก็เอา ซีอิ๊วขาว ตัด ลำบากยังไง ความอร่อยเราก็จะกิน อืม ยิ่งหัวนะคะหัวมันมีไข่อ่ะมันก็จะแบบ มันมันหวานหวานนุ่มนุ่มอืม บรรยายไม่ถูกค่ะมันมันแบบ ละมุนในปาก มันละมุนในปากแบบ กลมกล่อม มาสีสวยปะ ต้องค่อยๆ อือหือ อือหือ อื้อหือ สุดๆอร่อยอ่ะ อืม อร่อยมาก อืม ลืมกันหรือเปล่าคะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดหน่อยหรือเปล่านะคะฝากนิดหน่อยไว้ด้วยนะฝากนิดหน่อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะก็ นะคะก็คิดนิดหน่อยก็ไม่มีอะไรมากก็อย่างที่บอกนะคะมาแนะนำของว่าจะกินอะไรดีนะคะเผื่อแบบเออกินนี่ดีกว่าดูนิดหน่อยแล้วเออกินนี่ดีกว่ากินนั่นดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า <coughs> นิดหน่อยคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยแหละ เบื่อกับข้าวเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะคะก็ นะคะก็มี หลายท่านนะคะชอบที่ที่หน่อยจะทำคลิปทำกับข้าวเนาะก็เดี๋ยวถ้าวันว่างๆจริงๆนะคะที่หน่อยก็จะทำให้นะคะจะจะจะลงให้ดูนะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะแต่บอกกันเลยว่าหน่อยไม่ใช่แบบ เป็นคนทำกับข้าวเก่งนะคะก็คือพอทำได้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคราวหน้านะคะนิดหน่อยจะพาไปกินไปเที่ยวไม่ว่าจะกินที่บ้านหรือว่าออกไปนอกสถานที่ตรงนั้นมีอะไรกินนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนิดหน่อยจะมาแนะนำและบอกกับเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะนิดหน่อยก็ฝากเพื่อนๆอีกรอบนึงนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนิดหน่อยด้วยนะคะแนะนำเพื่อนๆนะคะลองเข้ามาดูคลิปนิดหน่อยนะคะแล้วก็ คลิปหน้านะคะนิดหน่อยจะพาไปไหนก็ติดตามดูนะวันนี้นิดหน่อยไปก่อนค่ะบ๊ายบาย